กลับมาพูดคุยกันในรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพในช่วงที่ สอง ของรายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะนำเอาความรู้แล้วก็ข้อสงสัยต่างๆของคุณผู้ชมนะคะ
อืม
มาถามผู้เชี่ยวชาญของเราแบบหมดเปลือกเลยนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ผู้เชี่ยวชาญนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ นายแพทย์กฤษฎาไตรธรรมค่ะ อายุรแพทย์ด้านประสาทวิทยาค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดี
ครับ
คุณหมอคะเด็กๆ
ค่ะ
หรือว่าคนแก่ทั่วไปรวมทั้งน้องมินด้วยชอบบ่นว่าแบบโอ๊ยปวดประสาทปวดประสาทอย่างเงี้ยคุณหมอหนูอยากรู้ว่าอีปวดประสาทเนี่ยมันคือปวดประสาทจริง
อืม
ๆ หรือว่าแบบ
อืม
มันมีได้ไหมปวดประสาทจริงๆอะคุณหมอ
ก็คือปวด อาการปวดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อ่า ปวดที่เกี่ยวกับเส้นประสาทพวกเนี้ยมันก็จะประกอบไปด้วย
ค่ะ
อ่า สอง สองแบบเนาะปวดแบบตามเส้นที่มาเลี้ยงแขนขา
ค่ะ
อืม
หรือว่าในสมองก็จะมีเส้นประสาทเหมือนกัน
คือเส้นประสาทไปทั่วร่าง
อืม
ใช่
ทั่วร่างกายเราเลย
ใช่แต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเรา
อืม
อ่า ที่ ที่บ่น ๆ ว่าเนี่ยปวดเนี่ยปวดตรงไหน อะไรอย่างเงี้ย
อื
อ
นะฮะ
ื
มโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะเอาคนวัยทำงานเนาะ
มเข้าใจแล้ว ค่ะ
คนวัยทำงานมักจะมาหาคุณหมอด้วยการปวดเส้นประสาท
อืม
อืม
ส่วนไหนคะคุณหมอ
คนวัยทำงานเนาะ ก็ส่วนใหญ่ อ่า ก็จะแขนขาอะไรพวกเนี้ย
อ่
ก็
อืม
า
คือถ้า ถ้า ถ้าแยกนะ ถ้าเป็นที่ อ่า เส้นประสาทจริงๆ ก็จะมักจะเป็นที่แขนที่ขา เช่น ใช้มือเยอะ
อืมอ๋อ
นะครับ พิมพ์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย แล้วก็มีอาการปวดแล้วก็ชาที่บริเวณมือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ว่า อ่า ถ้าเป็นกลุ่มที่ทำงานออฟฟิศอะไรพวกนี้ก็จะมักจะเป็นที่ปวดที่บริเวณกล้ามเนื้อมากกว่า ปวด ปวดนู่นปวดนี่
อ๋อ
ปวดนั่น
ค่ะ
ต้องมาแยกกันว่า ว่า character ไหนเป็นเส้นประสาท
โดนไหนโดนตรงไหน
character ไหนเป็นกล้ามเนื้อ
ไออาการปวดเส้นประสาทเนี่ยมันคือหนึ่งในออฟฟิศซินโดรมป่ะคะ
อา จริงๆไม่ มันก็อยู่ใน อยู่ในนั้นได้ ใช่ครับ
ได้เหมือน
อ๋อได้เหมือน
ใช่
กัน
กันค่ะ
แต่ว่า Office Syndrome นี่มันจะกว้าง
ใหญ่มาก
อืม
ใช่
อืมค่ะ
คุณหมอคะ อาการที่แสดงเบื้องต้นนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแบบว่ามือแขนมีอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่เบื้องต้นเลย อาการ
ก็มีตำแหน่งที่ อ่า ถ้าพูด พูดใน ในแง่เส้นประสาทนะ
ค่ะ
ก็จะมี
ค่ะ
บริเวณศีรษะ ก็จะมีเส้นประสาทเลี้ยง ก็จะมีปวดศีรษะเป็น
อืม
ค่ะ
จี๊ดๆอะไรอย่างนี้ได้
ค่ะ
บริเวณใบหน้าเนาะ ก็จะมีปวดเส้นประสาท
อืม
มีเส้นประสาททำงานน้อยลง ปากเบี้ยว ปิดตาไม่สนิทอะไรอย่างนี้ได้
อืม
นะครับหรือว่า
คือมันจะอาการค่ะ
หรือว่าเวลาเรากินเราเคี้ยวอาหาร แล้วก็เกิดเสียวแป๊บๆขึ้นมาอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
ก็อันนี้ก็เป็นเส้นประสาทเหมือนกันนะครับ
อืม
หรือว่า อ่า ชา ชาแบบร้าวจาก จากต้นคอลงมาที่แขนที่มืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเส้นประสาทเหมือนกัน
อืม
เออมันหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
หลายอย่างมัน มัน มันค่อนข้างกว้าง
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าถามว่าตำแหน่งไหนที่เป็นมากสุดก็ต้องตำแหน่งที่เราใช้งานนั่นแหละ มือเท้าอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อืม
ถ้าเอาเบอร์หนึ่งก็ต้องน่าจะเป็นมือที่มือ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะถ้าเกิดเราแบบสเปคลงไปหรือว่าเจาะลึกลงไปอีกว่าสมมุติว่าเป็นเส้นประสาทที่อยู่ในสมองน้องมิ้น
อืม อืม
ครับ
มันแบ่งไหมคุณหมอว่า ส่วนไหนเป็นส่วนไหนของสมองและแต่ละส่วนมีอาการที่แตกต่างกันไหมคะ
อ่าส่วนใหญ่อ่าเส้นปวดประสาทที่เส้นสมองใช่ไหมฮะในในสมองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ในสมองก็ คือถ้าพูดถึงตัวโรคอ่าพูดถึงตัวโรคมันจะง่ายกว่าเช่นอ่าปวดชาจากเส้นเลือดในสมองตีบอย่างเงี้ย
อ
ก็จะมีลักษณะเขาเรียกว่าเป็นอ่า
ืม
ปวดจาก เกิดตามหลัง เส้นเลือดตีบแล้วก็ปวดชาซีกใดซีกหนึ่ง
ค่ะ คือ เส้นเลือดตีบมันไปกระทบเส้นประสาทเหมือนกัน
อืม
ใช่หรือว่าที่ที่ไขสันหลังมีอุบัติเหตุที่ไขสันหลังแล้วก็เกิด
อย่างนี้อืม ค่ะ
อ๋อค่ะ
ปวดบริเวณที่ไขสันหลัง ตั้งแต่ตำแหน่งที่ต่ำนะอ่าใช่หรือว่าอ่าโดนตัดขาโดนตัดแขน
ก็เป็นเส้นประสาทอีก อ่า
เกิดเป็นปมประสาทขึ้นมาแล้วก็ เกิดอาการปวดทั้งๆที่มันไม่มีอะไรอยู่แล้วมันก็จะปวด
อ่า ค่ะ
อืม
อืมคุณหมอคะ
ก็คือต้องแยกต้องแยกก็คือจริงๆมันก็คือต้องแยกตำแหน่งแล้วก็แยกสาเหตุครับบางบางบางโรคเนี่ยเป็นได้ทั้งปวด
ค่ะ
จากอ่าส่วนกลาง
ค่ะ
ในสมองกับไขสันหลังหรือว่าเป็นเส้นประสาทส่วนปลายก็ได้
อืม
ค่ะ
อืม
เข้าเรื่องนี้เลยค่ะคุณหมอเคยได้ยินว่าเป็นแบบว่าอาการเส้นประสาทแบบส่วนกลางกับส่วนปลายเนี่ยค่ะคุณหมอ
อืม
อืมต่างกันยังไง
แตกต่างกันอย่างไร
ก็ตำแหน่งแตกต่างกันที่ตำแหน่งนั่นแหละอืม
อ๋อแค่นั้น
อืมค่ะ
ถ้าส่วนกลางกับปลายนี่ตรงไหนบ้างคะคุณหมอ
อ่าส่วนส่วนกลางก็คือ
กลาง
สมอง
อ่าส่วนของสมองแล้วก็ไขสันหลังเป็นแนวระนาบตรงขึ้นมา
ค่ะ
ส่วนกลางคือแกน
แต่ว่า
เป็นแกนกลาง
กลางของร่างกาย
ใช่ใช่แต่ว่าส่วนปลายก็คือออกจาก
กิ่งก้านออกมาเป็นส่วน
ใช่
อ๋
ปลาย
ใช่
อ๋อคุณหมอเส้นประสาทมีทั้งร่างไหมมีตรงไหนที่ไม่มีเส้นประสาทไหม
อ
ก็จริงๆก็มีทั้งร่างกายนะครับ
เออ
เอาเหรอคะโอเค
นั่นหมายความว่าเวลาเราปวดเส้นประสาทเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันปวดได้ทั้งร่างกาย
อืม
ใช่แต่ทีนี้ว่ามักจะเป็นตำแหน่งที่
อ๋อ
ขึ้นอยู่ที่สาเหตุมากกว่า มัก
อืม
ค่ะ
จะปวด ตำแหน่งที่ต่ำกว่า
อืม
กว่าเกิดรอยโรคสมมุติเกิดรอยโรคตรงต้นแขนก็จะเกิดก็จะเกิดปวดเส้นประสาทต่ำกว่านั้นไป
ค่ะ
อ๋
อืม
อ่า
อค่ะ
คุณหมอคะแล้วอย่างนี้มีพฤติกรรมใดบ้างคะที่ทำให้เกิดแบบว่าอาการเช่นเนี้ยค่ะพฤติกรรมใดอย่างเช่นคนวัยทำงานเนอะที่คุณหมอว่าไปแล้วมีอาการอื่นๆร่วมไหม
ถ้า ก็คือพูดถึงว่าในในกรณีที่แบบ
ค่ะ
ในคนวัยทำงานใช่ไหมฮะก็
ค่ะ
การที่นั่ง ที่เดิมนานๆไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถการใช้สายตาเนาะตาเส้นอ่าตานี่ก็ต้องเป็นเส้นประสาทที่ตาเหมือนกันอ่าไม่ได้ไม่ได้พักสายตาก็ก็มีผลกระตุ้นทำให้เส้นประสาท
อืม ค่ะ มีเส้นประสาทอีก ค่ะ
ทำงานผิดปกติปวดปวดตาได้อะไรเงี้ยการที่
ค่ะ ค่ะ
อืม
นั่งนานๆหรือว่านั่งขัดขัดสมาธิเอ้ยนั่ง
ค้างท่านั้นนานๆอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าไม่ใช่ขัดสมาธิอ่าขัดขัดสมาธิด้วยแต่ก็นั่งไขว่ห้างอะไรเงี้ยก็
พับเพียบ
อ๋อ
คือ
อะไรอย่างนี้
เส้นประสาทถูกทับ
ถูกทับนาน
ค่ะ
ใช่มันก็จะเกิดอาการปวดชา
ๆค่ะ
ก็ก็จะเรียกว่าเป็นอ่าปวดเส้นประสาทได้เหมือนกัน
ปวดเส้นประสาท
อืม
คราวนี้นอกเหนือจากเอ่อพฤติกรรมที่ย้ำๆนานๆหรือการใช้อวัยวะนั้นหนักๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันมีเป็นไปได้ไหมคะคุณหมอเช่นการใช้ยาบางประเภทหรือมีโรคบางประเภท
อืม
อืม
ที่ส่งผลให้เราปวดเส้นประสาท
ก็จะมีกลุ่มพวกมะเร็ง
อ๋อ
ก็คือยาของกลุ่มพวกมะเร็งพวกนี้มันจะทำลาย เส้นประสาทด้วย
อื
มัน
ม
อืม
ไม่ได้เลือกทำลายเฉพาะเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
นะ
ไปหมดเลย
แล้วก็ตัวตัวมะเร็งเนี่ยที่มันไปทำลายเส้นประสาทเป็นก้อนเป็นอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ปวดเส้นประสาทได้
มันก็จัดการอืมค่ะ ค่ะ
ก็คือขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เป็น
ค่ะ เราเห็นข่าวเยอะมากเลยเมื่อกี้น้องมินก็ว่ากันไปว่า
อืม
ดาราหลายท่านมากเลยบอกว่าทำงานหนักไม่ค่อยได้พักผ่อน
อืม
อืม
ตื่นมาปากบิดปากเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ มันคือเกิดจากเส้นประสาทบนใบหน้าหรอหรือยังไง
ครับ เออใช่ครับใช่ครับก็คือ
อืม
คือมีทั้งอาการอะไรมีทั้งอาการชา
ชาค่ะ
ค่ะ
ชาใบหน้าปวดใบหน้าแล้วก็กล้ามเนื้อที่เลี้ยงโดยเส้นประสาทนั้นอ่อนแรงไป
อืม
ทำให้ไม่สามารถที่จะปิดตาได้สนิทหรือว่าไม่สามารถที่จะ
อืม
control มันได้
อ่าก็คือเวลาทานน้ำไปน้ำมันจะไหล
อ๋
ไหลออก
ออกมุมปากก็คืออัน
อ
อ๋อ
นี้คือปิดปากไม่ได้
โอ
ก็คือคือนั่นหมายความว่าอ่าตัวเส้นประสาทมันถูกทำลาย
้ อย่างอย่างถ้าเกิดมีอาการอย่างนี้เรียกว่าเป็นเยอะยังคะคุณหมอ
อ๋อ
ก็ก็เป็นเยอะ
อ๋อเหรอ
ก็หนักอยู่ใช่ไหมคะ
แต่แต่หมายความว่าอ่าเกิดจากการที่ไม่พักผ่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจบางทีอ่านอนทับหรือว่าโดนกระแทกโดนชกโดนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ก็ทำให้มันเป็นได้หรือว่าการติดเชื้อบางอย่างเช่นเชื้อไวรัสเป็นหวัด
อืม ไม่แน่ใจค่ะ หรือไปทำอะไรอ๋อ ค่ะ
ก็
แล้ว
อืม
เป็นได้เหมือนกัน
ก็นั่นได้หรือว่าติดเชื้อที่หูอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
นะครับเพราะว่ามันใกล้กันเส้นประสาทมันก็จะวิ่งกระจายกระจายออกไป
อืม
ค่ะ
อืม
คราวนี้วิธีการรักษาล่ะคะคุณหมอปวดเส้นประสาทไม่ว่าจะเป็นสาเหตุอะไรก็ตามน้องมิน
อืม
เช่น
ค่ะ
นั่งนานๆทำงานบ่อยๆที่คุณหมอว่า
อืม
หรือมีแรงกระแทกหรือเป็นหวัดเกิดไวรัส ทุกสิ่งอย่างมีวิธีการรักษาอย่างไรคะ
เส้นประสาทต้องรอการฟื้นตัว
ฟื้นเองเหรอคุณหมอ
ก็ฟื้นเองใช่ครับต้องต้องอยู่ที่สาเหตุ
อืม
แล้วยังไงหนูต้องปากเบี้ยวไปกี่
ด้วย
มีมีตัวกระตุ้น
วันเนี่ย
อ๋อก็คือก็อ่าส่วนใหญ่อ่าตัวกระตุ้นหมายถึงว่า
ไหมคุณหมอไปช่วย ไปช่วยไปช่วยให้แบบว่าประสานมากขึ้นเซลล์ดี
ดีขึ้น
อ๋อก็จริงๆก็จะเป็นกลุ่มพวกต้องรักษาตามอาการ
ขึ้น อืมค่ะ
สมมุติถ้าถ้า
สมมติอ่ะสมมติมาหาหมอปั๊บคุณหมอจะยังไงต่อยังไงเริ่มต้น
ปวด ปวด ปวดชาก็ต้องให้กินยาแก้ปวดแก้ชา
โอเคค่ะ
อื
แล้วก็ต้องดูสาเหตุเราถึงเราถึงจะรู้ว่าอาอันนี้สามวันดีขึ้นนะอันนี้อาทิตย์หนึ่งอะไรพวกเนี้ย
ม ค่ะ อืม
ก็ต้องดูว่าในแต่ละอย่างในแต่ละแบบไม่ไม่เหมือนกัน
ค่ะสมมติว่ามาถึงตาปิดไม่สนิทอย่างที่เมื่อกี้คุณหมอว่า
อืม
อืม
ค่ะ
วิธีการรักษาคือยังไงคะ
ก็ต้องให้กินยาที่ลดอาการบวม
อืม
เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรชัดเจนก็ต้องให้เขาเรียกสเตียรอยด์อะนะก็คือให้สเตียรอยด์ขนาดสูงๆแล้วก็เพื่อจะไปลดอาการบวม
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็อาจจะให้คนไข้ทำกายภาพ
อืม อ๋อ
กระตุ้นกระตุ้นเส้นประสาทอาจจะกระตุ้นโดยใช้ไฟฟ้า
อ๋อได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ใช่เพราะเรารู้ตำแหน่งเส้นประสาทเรารู้ตำแหน่งเราก็กระตุ้นตรงนั้นได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้อ่า exercise ใบหน้ายิ้มยิงฟันอะไรพวกนี้ได้
อืม
ค่ะ
อืม
คุณหมอคะเคยเห็นตามร้านนวดทั้งหลายเนี่ยเขาบอ
อืม อืม
อืม
กว่าเป็นการนวดเพื่อสุขภาพแล้วก็สามารถคลายเส้นประสาทของเราได้เนี่ยอันนี้จริงไหมคุณหมอ
ก็เท่าที่เท่าที่นั่นนะก็ส่วนใหญ่ แค่ลดอาการปวดอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ว่า
อืม
อืม
ใช้รักษาโรคไม่ได้
อันนี้ยิ่งไปทำให้มันแย่ลงไหมคะคุณหมอ
ก็บางคนก็แย่ลง
ไปร้านนวดบางคนที่เขาไม่ได้
ไม่ปวด
อืม
เออแล้วหรือหรือว่าบางคนเขาก็นวดแบบไม่ได้นวดเป็นจริงๆอ่ะน้องมิ้นบางทีอ่ะ
ผ่อนคลายอืมอะไรอย่างนั้น
อืมก็คือคือ
กลับบ้านมาปวดหนักกว่าเดิม
คือไม่ใช่วิธีการรักษามาตรฐานแต่ในกรณีที่อ่าถ้าเป็นจากกล้ามเนื้อ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าหรือว่าเป็นไม่รุนแรงเป็นแบบ
ผ่อนคลายไปอะไรอย่างนี้ก็พอจะ
อืมอะไรกันได้
ก็ได้ครับผม
ว่ากันได้เนอะก็อาจจะต้องเลือกดีๆนิดนึง
ค่ะ
โรคที่เกิดขึ้นกับเส้นประสาทที่เนื่องมาจากการทำงาน
อืม
คือเมื่อกี้เราทราบแล้วการทำงานหนักงูนี้งั้นมันเกี่ยวกับพวกเรื่องยกของหนักอะไรอย่างนี้เกี่ยวไหม
อืม
ก็ท่าทางส่วนใหญ่ก็เป็นท่าทางอ่ะหนักก็ส่วนหนึ่งท่าทางที่ไม่ถูกต้องก็ส่วนหนึ่ง
คะคุณหมอ
อ๋
อื
บางที
ม
อ
ยกขึ้นมาพรวดๆอะไรก็ไม่ได้ก็ต้อง
ค
ก้ม่เป็น
อยๆค่ะ
step step ไป
ค่ะ
มันก็จะทำให้นั่นใช่
การการปวดเส้นประสาทแบบนี้เนี่ย
อืม
มันเหมือนกับไอ้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเหมือนกันไหมคุณหมอ
อ๋อไม่ไม่เหมือนกัน
เป็นคนละโรคถูกไหมคะ
เป็นคนโรค
ใช่
อ๋อ
อืม
หมอนรองกระดูกนี่อาการมักจะมีอาการปวด
ค่ะ
ปวดร้าวลงไปที่ตำแหน่งที่มันโดนทับอยู่
ค่ะ
เช่นถ้าถ้าเป็นที่หลังก็จะร้าวลงขา
อื
อันนี้จะเป็นอาการเด่นเลย
ม ซึ่งไม่เกี่ยวกับปวดเส้น
แล้วก็อาจจะเป็น
ไม่เกี่ยวกับอืม
ประสาทที่เราพูดเออ
อ๋อแล้วก็ปวดก็คือเนี่ยค่ะจะพูดว่าต่อมาก็จะมีปวดชาบริเวณขาอ่า
อ๋อแต่คือมันเกิดจากสาเหตุคือหมอนรอง
อืม
หมอนก็รองกระดูกมันไปทับ
กระดูก อืมแต่ทำให้เกิดปวดชาแบบ
ที่รากประสาท
อืม
ปวดเส้นประสาทได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อ๋อค่ะ
คุณหมอคะเราทราบไปแล้วเมื่อกี้ว่าอาการที่รุนแรงนี่อาจจะแบบว่าเกิดอาการแบบปากเบี้ยวหรือว่าปิดตาไม่สนิทมีอาการที่รุนแรงกว่านี้ไหมคุณหมอ
อ่าอ่า
อืม รุนแรงกว่า
ค่ะหรือว่าอันนี้คือรุนแรงสุดแล้ว
ก็คือในกรณีในกรณีพวกเนี้ย สาเหตุถึงแก่ชีวิตไม่มีถ้าในส่วน
อืม
อืมค่ะ
ปลายนะแต่ถ้าเป็นส่วน
กลาง
ส่วนกลางก็มีอ่า
เพราะสมองอ๋อเพราะสมอง
มีบางโรคเช่นอ่าเนื้อสมองหรือว่าอะไรอักเสบ
ค่ะ
อืม
ที่ที่ไปโดนเส้นประสาทด้วยมันก็จะทำให้
ค่ะ
แย่ลงได้อ่า
เสียชีวิตได้ถ้าเกิด
อืม
พิการอะไรอย่างนี้ได้อ่า
อ๋อถ้าเกิดเกิดเอ่อปวดประสาทส่วนกลาง
เป็นอย่างนั้นไปเลย อืม
ทำให้ถึงชีวิตได้หรือว่าพิการได้แต่ถ้า
ใช่
อืม
เกิดเป็นส่วนปลายที่เราว่ากันไปเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็รำคาญแล้วก็เรื้อรัง
คุณหมอถ้าหนูทิ้งไว้ไม่รักษาได้ไหม
ก็เรื้อรัง
อืม
เรื้อรังหมายความว่าก็
อ้าว
ก็ก็คือหมายความว่า
เป็นไปเรื่อยๆเหรอคะอืม
ก็คือถ้าถ้าไม่มีสาเหตุหรือว่าสาเหตุไม่ได้ร้ายแรงอะไรแต่ว่าอาการปวดพวกนี้จะไม่หาย
ค่ะ
ยกตัวอย่าง เช่นพวกอ่า งูสวัสด์หรืออะไรเงี้ยเคยป่วยเป็นงูสวัสด์แล้วก็อ่าเซลล์ของงูสวัสด์มันก็เข้าไปไปเกาะที่ปม
อืม
ความประสาท
ประสาทแล้วมันก็ทำลายปมประสาท
ค่ะ
เดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดอ่อนแอเมื่อไหร่ก็ปวดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมัน
คือ
อืม
ก็จะเป็นรำคาญไป
ถามว่า อ่าไม่รักษาได้ไหมก็ก็ได้ก็ไม่ได้ถึงแก่ชีวิตแต่ว่า ทรมานทำอะไรไม่ค่อยไหวอืม
เออเป็นอย่างนั้นไปอืม
เออ ค่ะคุณหมอครับจะชาวเราสาวออฟฟิศเนี่ยควรจะมีวิธีการบริหารแบบไม่ให้ปวดเส้นประสาทบ้างไหมคุณหมอ
ค่ะ เออ
ก็คือในกรณีที่ทำงานเนาะก็ก็ต้องแก้ไขที่ทำงานก่อนอาจจะเปิดอ่า
ค่ะ
open air ให้รับอากาศบ้าง
อากาศ
อืมอากาศบริสุทธิ์
อ่าอันนี้ก็คือรับอากาศบริสุทธิ์ถ้าอยู่ที่สูงๆนะ
ค่ะ
ขยับเก้าอี้บ้างนะไม่ได้อยู่ท่าใดท่าหนึ่งนานๆนะเขาบอกว่าชั่วโมงหนึ่งก็ควรจะพักสักสิบห้านาที
ค่ะ ลุกเดินบ้าง
พัก
เดิน
เงี้ยเหรอ
เออ
ไปไหนมาไหนบ้างอะก็ยืดกล้ามเนื้อ stretching ยืดให้มัน
อืม ค่ะ บิดขี้เกียจบ้างอะ
อ่าใช่แล้วก็คอมพิวเตอร์อาจจะต้องปิดด้วยอ่าแล้วก็ปิดพักตาบ้างอะไร
อะไรอย่างนั้น
สายตาด้วยน
อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ะ
ใช่
คุณหมอคะการออกกำลังกายช่วยในเรื่องของเส้นประสาทได้ไหมคะ
อืม อืม
การปวดเส้นประสาทพวกเนี้ย
ก็คือก็ช่วยได้ออกกำลังกายดีที่สุด
เออ
อืม
ในกรณีที่แบบออฟฟิศอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็คือต้องมี
ค่ะ
exercise อ่า aerobic exercise ก็คือออกกำลังกายที่ที่ได้กล้ามเนื้อที่มันได้กำลังพลังงานใช่แล้วก็
ค่ะ ยืดบ้าง อื
อืม
ไม่ทำให้อยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานๆพวกนี้มันจะทำให้คิดดูว่าวันหนึ่งทำปีหนึ่งอ่าเท่าไหร่มันก็
ม ค่ะ นั่งอยู่ที่เดิม มันก็ได้เท่านั้นค่ะ
นะแล้วก็ท่าทางด้วยเดี๋ยวนี้ไม่มี iPad นอกจากนั้นบางคนกลับไปเป็นโฮมออฟฟิศด้วย
โอ้ใช่
นอกจาก
เออ
ทำไม่เสร็จ
นั้นก็คือกลับไปเล่นที่บ้านต่อ
บางทีมันไม่ได้โฮมหรอกคุณหมอมันติด
อยากให้เฉยๆ
กลับไปนอนนะ
เออค่ะคุณหมอคะนอกเหนือจากท่าบริหารที่เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าอาจจะต้องลุกขึ้นบิดขี้ของเอียดบ้าง
เออ อืม
มันมีอาหารบำรุงเส้นประสาท
ใช่
อืม
ไหม
ก็กลุ่มพวกวิตามินต่าง
อ๋อก็สามารถรับประทาน
อ๋อเป็นอย่างนั้นค่ะ
ๆอ่า
ได้
อืม
ก็ก็มีประโยชน์เขาก็ช่วยลดอาการได้
นะคะ อืม
ก็คือพวกวิตามินโดยเฉพาะวิตามิน บี อะไรพวกนี้มันก็จะ
อืม
ช่วยเรื่องเกี่ยวกับการนำกระแสประสาทอะไรพวกนี้มันก็จะช่วยเรื่องอาการชาเรื่องอาการปวดได้
ค่ะ ค่ะ สามารถเลือกรับประทานได้นะคะ
ได้เนาะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อเกี่ยวกับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับ